อั๋น ภูวนาทเผยนาทีสัมภาษณ์ทนายเดชาถึงกับหมดแรงเหมือนไปออกรบล่าสุดทางด้านอั๋น ภูวนาทได้โพสต์คลิปรายการดราม่าวันนี้ที่ตนเองเป็นพิธีกรซึ่งเป็นเทปที่สัมภาษณ์ทนายเดชาทนายแม่ของแตงโมลงในอินสตาแกรมส่วนตัวซึ่งในคลิปนั้นมีเนื้อหาการสัมภาษณ์บางช่วงบางตอนระบุว่าอั๋น ภูวนาทถามว่าผมถามกลับนะครับทนายเดชาไม่สงสัยเหมือนที่คุณหมอพรทิพย์เขาสงสัยเหรอทนายเดชาบอกว่าสงสัยอะไรเหรอครับอั๋น ภูวนาทบอกว่าอย่างเช่นผลตรวจตาของน้องแตงโมมีปริมาณแอลกอฮอล์สูงกว่า 90% แต่ของคนอื่นไม่เจอเลยคุณหมอเจอตรงนี้แล้วหยิบยกขึ้นมาเป็นประเด็นและมันควรจะหาคำตอบไหมครับทนายเดชาตอบว่าสงสัยเราต้องมาออกทีวีด้วยเหรอครับต้องบอกพวกคุณด้วยไหมมันเป็นเรื่องความลับในสำนวนไงมันเสียหายต่อรูปคดีคุณเข้าใจที่ผมพูดไหมผมเป็นทนายในคดีนี้นะผมไม่ได้เป็นสื่อมวลชนผมเป็นทนายอั๋น ภูวนาทถามต่อว่าผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องผมเป็นแค่คนหนึ่งที่ติดตามเรื่องนี้เหมือนกันผมจะเข้าใจความเคลื่อนไหวคดีนี้ทั้งหมดเลยถ้าการตัดสินใจนี้มาจากฝั่งตำรวจณตอนนี้จริงๆผมแค่มองว่าคุณหมอพรทิพย์หรือกมธ.เองก็ทำเพื่อหาความจริงอยู่เหมือนกันและคำถามทั้งหมดก็เพื่อหาความจริงอันนี้ผมแค่ตั้งข้อสงสัยเฉยๆนะถ้าผิดผมขออภัยโดยทางด้านอั๋น ภูวนาทได้มีการระบุแคปชั่นว่าเมื่อคืนใครได้ดูบ้างบอกเลยว่าไฟลุกก็พยายามถามแทนสังคมและการถามก็เพียงเพื่อเปิดโอกาสให้ตอบและอธิบายเพื่อความเข้าใจจะเขียนแคปชั่นยังแอบหมดแรงส่วนหนึ่งจากรายการดราม่าวันนี้ช่อง 9 2 ทุ่มครึ่งจบรายการทีมงานเดินมาปรบมือให้ผมเพราะอะไรดูกันเองนี่แค่เสี้ยวเดียวเหนียวแบบนี้อยู่ชั่วโมงนึงรู้สึกเหมือนไปออกรบเลยทีเดียวคือจริงๆทุกคนอยู่ข้างเดียวกันคือความจริงความโปร่งใสไม่ใช่เหรอวะทำไมคุยไปเหมือนเกลียดกันเรื่องคดีจะมองว่าไม่ใช่เรื่องของเราก็ใช่แต่เรื่องของการร่วมตรวจสอบความถูกต้องและกระบวนการยุติธรรมที่โปร่งใสประชาชนทุกคนย่อมมีสิทธิ์หนักบ้างเบาบ้างเป็นบางวันนะจ๊ะ #แตงโมนิดา #แตงโม #อั๋น ภูวนาท #ดราม่าวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ